ครับสวัสดีครับนี่จะแม้ว่าในสำหรับที่ซ่อมตู้เย็น No Frost 2ประตู SHARP นะครับ มีปัญหาเย็นน้อยนะ SHARP รุ่นก็ SJ-D33M-SLG นะครับวงจรอยู่นี่ เผื่อใครต้องใช้นะ คอมเพรสเซอร์ก็เบอร์นี้ THCTL FL 1568-SY นะ การเย็นเนาะ
หาเยอะจริงตังก็ไม่มีเรื่องเยอะจริง
ธรรมดาเจ๊ มีเย็นอยู่เย็นอ่อยๆนะเย็นน้อย ด้านหน้าก็นี่นะ
รู้ว่ามันแก่แล้ว
แกะดูแล้วนี่ น้ำแข็งบานเลยนะครับ
อะไรบ้าง
น้ำแข็ง พัดลมก็ไม่หมุน
มันไปพักตรงนั้นน่ะ
พัดลมก็ไม่หมุน พัดลมไม่หมุนเลย
อยู่ไม่ได้อยู่ยาก แม้กระทั่งคนผลิตหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่
คนขายของยังอยู่ยากเลย
ยาก
หากินน่ะ
timer ตัวนี้นะครับ
งานไม่มีงานแล้วเอางานที่ไหนไปทำกิน
จับกระแส 0.86 นะครับ เดี๋ยวบิดละลายน้ำแข็งดูนะ ดูว่าละลายน้ำแข็งได้ไหมครับ บิดละลายน้ำแข็งนะครับ ขึ้นนะ 0.55 นะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะละลายหมดไหมหรือว่าพัดลมมีปัญหา timer ไม่เดิน นี่ต้องรออย่างเดียวนะครับดู ลอง timer ไปด้วย โอเคระหว่างนี้รอนะรอเนี่ย ครับนี่ก็ละลายแล้ว ตักละลายแล้วเนาะ 2 แอมป์ 0.2 0.3 รอดู timer ว่าเดินได้ไหมนะ ยังลายไม่หมดนะครับ รอดู timer กัน timer เดินได้ไหมนะครับ โอเคครับเมื่อกี้เสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะ1 แอมป์นะครับ สตาร์ทใหม่1 แอมป์ ละลายไม่หมด พัดลมก็ยังหมุนไม่ได้อยู่ดี โอเคละลายน้ำแข็งไม่หมด timer ทำงานนะครับแล้วก็ พัดลมไม่หมุน
เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่
ละลายนะ
มันใหญ่มาก หนูไม่รู้ว่าบ้านใครมันหนูเห็นแฟนมันสวยดีมันหนูจะสร้างบ้าง หมดโอกาส
โอเคต้องไล่ดูนะ เกียร์ปล่อยนี่เอง เหลือด้านบนนะครับ มีใบท่อนไม่หมด ใบท่อนน่าจะมีปัญหา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับ กระแสวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราว
test พัดลมอีกทีนะพัดล
ต่อยอดจากเมื่อวาน
มไม่หมุนนะเป็นไม่ได้หมดนะฮะ
ทูตสื่อวิญญาณกับวัดอย่างที่ได้
คือน้ำแข็งด้านล่างละลายหมดนะแต่ว่าด้านบนนะฮะ
ทราบกันแต่ที่แน่ๆมันเป็นประเด็นตั้งแต่มีบุคคลหลายบุคคลนะ
เกี่ยวพัดลมไม่หมุนนะฮะ
อินฟลูเอนเซอร์เองได้มีการโพสต์และโพสต์
โอเคครับลองเสียบปลั๊กนะครับ
โพสต์ไปแล้วมีคนก็เข้ามาคอมเมนต์
โอ้ ละลายไม่หมด
แม่จะไหวเหรอคะต่ำๆต้อง50 ล้านนะเนี่ย
พัดลมไม่หมุนนะ
ว่าเออเขาก็อยู่บ้านนอกไปดีกว่า แต่ ว่ามันเป็นแฟนในใจสวยก็ชื่นชมนี่ไงชื่นชมนะคะเนี่ย
โอเค พัดลมไม่หมุนด้วย
ครับวิภารัตน์ส่งมาบอกว่าปิดหน้าทำไม
โอเคครับ
แล้วมึงจะเปิดทำไมวิภารัตน์ พยานมึงไม่น่า
ถอด
ทำงานมึงจะ
พัดลมดูครับถอดสาย เดี๋ยววัดไฟตรงนี้กันนะ
จริงเลย นี่ถ้าอยู่ในโซเชียล
เสียบปลั๊กนะครับวัดไฟตั้งมิเตอร์ ตรงปลั๊กนะครับมีแค่50โวลต์นะตัวนี้แกะพัดลมแล้วนะครับ อันนี้ฝาอันนี้ถอดยากหน่อยนะครับ มาแค่50โวลต์51โวลต์เองนะครับ พัดลมไม่ทำงานเนี่ยต้องดูสวิตช์นะครับ สวิตช์น่าอยู่นี่ เสียบปลั๊กถอดปลั๊กกัน เดี๋ยววัดโอห์มดูอีกทีนะครับ โอห์มมอเตอร์ตัวนี้เป็น AC นะครับ
ก็จะต้องมีสาม
200ถึง220ไอ้ 210โวลต์
แซลมอนอีสาน ก็พี่
วัดขดลวดดูนะ
18 19 20 21 22 23 6 ปี
มี582โอห์มนะครับเท่าที่เห็น
นานมากนะครับ
ไม่86นะ
นานมากนะ โอเคแต่ทีเนี้ย แน่นอนว่า
586โอห์มนะครับวัด
ที่ตอนนี้
โอห์มมอเตอร์มีมอเตอร์ลื่นนะครับ
คุณได้มีการไปปรักปรำ
โอเคแสดงว่าไฟไม่มา แกะสวิตช์แล้วครับสายไฟละลายนะ สายสีน้ำตาล นะโดนความเย็น ต้องบอกที่ทำขานะครับ ครับนี่ก็แกะมาดูแล้วนะครับ แตะสวิตช์นะครับ ต้องขัดความสะอาดนะหยอด ล้างนะล้างคอนแทคนะครับ พัดลมฝั่งนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งหลอดไฟนะครับ
ไม่หรอกประเด็นคือไอ้ภาพก๊อปปี้ที่ซ้ายมือที่เขาที่ทางฝั่งของ
โอเคขอทำความสะอาดกัน
เขาไปจัดการที่อีสานเนี่ย
สายน้ำต่อเสียบปลั๊กนะครับ232โวลต์นะครับตรงนี้ มาแล้วนะครับเสร็จแล้ว ไฟ โอเค แล้วก็พัดลมนะครับ เสียบปลั๊กเทสลมกันนะ กรอบแล้ว โอเคครับกรอบแล้วนะครับ ลมหมุนนะ โอเค โอเคครับยังไงหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ